สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา สอน วิธีการเล่น Counter Strike บนโทรศัพท์ ในโหมด Zombie Survival นะครับ ทั้ง Single Player และ Multiplayer นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ผมก็จะมาสอนแบบว่า เทคนิคนี้ก็คือ เทคนิคนี้เอาไว้ใช้กับกรณี ที่คุณเล่นในโหมด Zombie Survival แล้วปรากฏว่าซอมบี้เนี่ยมันมาเยอะเกินไปแล้วกระสุนคุณหมดด้วย หรือว่า คุณอยากจะผ่านรอบเยอะๆนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เป็นวิธีที่จะให้คุณผ่านรอบเยอะๆได้ Zombie Survival นะครับ ผมก็จะเอาด่าน ด่านง่ายๆนะครับ ไม่เอาเยอะ ไม่เอามากมาย นี่ด่านนี้ โอเคเมื่อเข้ามาในโหมด Zombie Survival แล้วเข้ามาใน map นะครับ ก็ให้ไปที่ร้าน shop นะครับ ก็อันดับแรกนะครับที่ คุณจะต้องมีนั่นคือระเบิดนะครับ แต่ว่า มันไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันจะมีให้ในเกม ผมก็จะซื้อของเอาไปประทังชีวิตก่อนเดี๋ยวเผื่อตาย การเอาไว้ก่อน ซึ่งในตัวนะครับ คุณน่ะจะต้องเล่นผ่านหนึ่งด่านก่อน อันนี้แหละหนึ่งรอบก่อนนะ คุณต้องเล่นผ่านหนึ่งรอบก่อน ถึงคุณจะได้ระเบิด งั้นก็เล่นให้ผ่านสัก โอ๊ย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  ผมจะวิ่งอย่างเงี้ยแหละครับ เอ้ย ปุ่มบั๊กปุ่มบั๊ก ไอ้ทำงี้ไอ้ทำงี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ขอด้วยนะครับ ซึ่งปุ่มมันบั๊กนะโอ้เล่นกระตุกชิบหายเลย นี่มาครับ คุณได้ระเบิดมานะครับ ก็ วิธีการนะครับ คุณก็เอาซอมบี้มารวมกันเยอะๆเลยครับ เยอะที่เท่าที่คุณจะทำได้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นลานกว้างนะ ไม่ใช่ที่กว้างๆนะครับ มันเยอะเลยไหมคุณปาเลยครับ ลงพื้น ป้ามกระจายคุณก็ตายด้วยนะครับ คือว่าตอนที่คุณปาระเบิดครับคุณก็ต้องออกไปไกลๆด้วยนะครับไม่งั้นคุณก็จะตายตามไปศพของมันไปด้วยนะครับ เริ่มเราใหม่อีก ดีจัง จะแสดงให้ดีนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะ สิ่งผมก็บอกคือว่าเกมนี้ปุ่มบั๊กบ่อยมาก เขารอบหนึ่งแล้ว เร็วเร็ว ปุ่มบั๊ก โอเค เลิกเลย ไม่ต้องรอบสองแล้ว โอเคจบแล้ว ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี สวัสดีครับ Subscribe โปรด Subscribe สมัครรับข้อมูลไลค์คอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ